ทุกคนวันนี้พี่ก้อยมาอธิบายนะคะ ปัจจัยในการลดเซลลูไลท์ขาหลังมีอะไรบ้างคะ ซึ่งก่อนหน้านี้พี่ก้อยได้ทำคลิปการออกกำลังกายบริหารต้นขาด้านหลังนะคะ เพื่อที่จะลดปัญหาเซลลูไลท์ให้เพื่อนๆน้องๆแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ มันประกอบด้วยปัจจัยหลายๆอย่างมากเลยค่ะ เรามาฟังกันเลยค่ะ มีปัจจัยอะไรกันบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีเช่นลดอาหารนะคะ ลดอาหารประเภทลดเค็ม ลดน้ำตาลนะคะ ลดลงนะคะ แล้วก็ฝึกการทานอาหารคลีนในที่นี้นะคะ ก็คือไม่ต้องคลีนจ๋า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ฝึกการทานนะคะ ลดอาหารจัดให้มันน้อยลงค่ะ ลดความเค็มนะคะ ลดน้ำตาลนะคะ เพราะว่าเราก็จะเป็นร่าง อ่า เป็นการดีต่อร่างกายนะคะ ซึ่งเราไม่เอาโซเดียมเข้ามากเกินไป เราไม่เอาน้ำตาลเข้าสู่ร่างกาย เราจะเข้าไปสู่ในโหมดของการกินคลีน กินอาหาร healthy การออกกำลังกาย แล้วก็คุมน้ำหนักเพื่อลดไขมันนะคะ แล้วก็ปัจจัยที่สองนะคะ ก็คือการคาก็คือ <laughs> ขอโทษที ก็คือการ cardio นะคะ การ cardio ในที่นี้ก็จะมีหลายอย่างค่ะ อันดับที่สองนะคะ ก็คือการ cardio นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นการ cardio โดยการวิ่งนะคะ การ cardio โดยใช้พลังขาเนี่ย จะทำให้กล้ามเนื้อขาทำงานมากนะคะ มันก็ จะทำให้การลดไขมันนะคะ ลดไขมันในที่นี้ไม่ใช่ลดไขมันแค่ขานะคะ การวิ่งเนี่ยคือมันก็จะดึงนะคะไขมันทั้งร่างกายไปเลยค่ะ เราไม่สา เราไม่สามารถบอกมันได้ว่าฉันวิ่งฉันจะดึงแต่ไขมันขาไปนะคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันเอ่อมันก็จะดึงของมันเองค่ะ ว่ามันจะดึงส่วนไหนไปก่อนนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปลดไขมันเฉพาะส่วนได้นะคะ แต่ก็คือการ cardio ที่ดีที่สุดที่จะดึงไขมันไปใช้นะคะ ก็คือการวิ่งนะคะ การวิ่งแล้วก็อ่า การ cardio อีกอย่างหนึ่งก็คือการกระโดดค่ะ หรือว่า plyometric workout นะคะ ก็คือปัจจัยที่สามนะคะ ก็คือ plyometric workout พี่ก้อยเคยทำคลิปอธิบายไว้แล้วนะคะว่า plyometric workout คืออะไร ก็คือการออกกำลังกายโดยการกระโดดทั้งหมดค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเรื่องหัวเข่านะคะ พี่ก้อยไม่แนะนำให้ออกกำลังกายประเภทนี้กันนะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยที่แข็งแรงขาแข็งแรงก็ออกกำลังกายโดย plyometric workout ได้เลยค่ะ เพราะว่าใช้พลังขา มากๆเลยจะทำให้กล้ามเนื้อขาแน่นฟิตมากๆเลยค่ะ เพราะว่าใช้แรงสปริงในการถีบตัวเองขึ้นเวลากระโดดนะคะ เช่น jump squat นะคะ หรือ lunge squat นะคะ แล้วก็พวกกระโดดเชือกต่างๆนะคะ การออกกำลังกายที่เป็นการกระโดดทั้งนั้นเลยค่ะ หรือว่าจะ burpee แล้วก็ jump นะคะ อันนั้นก็คือการกระโดดเหมือนกันค่ะ ส่วนอีกอันนึงนะคะก็คือกระโดดเชือกนะคะ ก็คือแล้วก็สุดท้ายเลยค่ะ ก็คือ weight training weight training เพื่อกระชับกล้ามเนื้อนะคะ ต้นขาด้านหลัง ซึ่งพี่ก้อยเคยมีคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เมื่อเวลาเราลดไขมันแล้วเราก็ต้องกระชับต้นขาของเราด้วยนะคะ แล้วสำคัญนะคะก่อนที่เราจะไป cardio เนี่ย เราจะต้องอลดไขมันการการที่ cardio แล้วลดไขมันได้มีประสิทธิภาพที่สุดคือทำตอนท้องว่างค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะไป cardio ก็ต้องท้องว่างพร้อมท้องว่างในที่นี้ก็คือไม่ใช่กินอาหารไปนะคะ ท้องว่างจากอาหารนะคะ แต่เราดื่มเครื่องดื่มได้ เช่นกาแฟดำแบบนี้ค่ะ เป็นการช่วยให้เราตื่นตัวและเป็นการเป็นกาแฟเนี่ยมีคาเฟอีน จะช่วยกระตุ้นระบบการเผาผลาญทำให้เราออกกำลังกายและเผาผลาญได้ดีมากขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะท้องว่างนะคะ คือการออกออกกำลังกายเนี่ยแล้วแต่เราสะดวกเลยค่ะว่าจะออกช่วงไหนก็ได้ แต่สำหรับพี่ก้อยถ้าพี่ก้อยแนะนำนะคะ เป็นช่วงเช้าค่ะ เพราะว่าเราตื่นมาเราท้องว่าง เรายังไม่ได้ทานอะไร เรายังไม่มีอาหารนะคะ พอเราไปออกกำลังกายปุ๊บมันก็จะดึงไขมันที่สะสมนะคะ ออกไปใช้ก่อน แต่ถ้าเราอะไปออกกำลังกายไป cardio ตอนที่เรากินอาหารแล้ว หมายถึงว่าตอนเที่ยงหรือตอนเย็นเนี่ย มันก็ไม่ได้ดึงของเก่าไปใช้ แต่มันจะใช้พลังงานที่เราเพิ่งจะกินของวันนี้ไปใช้นะคะ โอเค ก็นี่เป็น trick ง่ายๆนะคะ ปัจจัยหลายๆอย่างที่จะทำให้เราลดไขมัน ไม่ว่าส่วนไหนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ โอเค พี่ก้อยก็มาฝากกันนะคะ ไว้มาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ